นะก็ <coughs> ขอเจริญพรญาติโยม ในยามเย็นของวันนี้ก็ ตอนนี้ นะก็มาถ่ายทอดสด ให้ญาติโยมได้ฟังกันภาพเสียงก็ เป็นยังไงบ้างโยมนี่ก็ไม่ได้แสงสะเนาะวันนี้ก็ มาถ่ายทอดสด เมื่อคืนกลางวันก็เป็นหวัดก็ฉันยานอนพักผ่อนตอนนี้ก็ ค่อยยังชั่วแล้ว นั้นสุขภาพร่างกาย ของคนเราก็ ไม่มีอะไรที่จะ
ตอนนี้ก็
เที่ยงแท้แน่นอนญาติโยมร่างกายของคนเราก็มี
นั้นสุขภาพร่างกาย
เจ็บป่วยเป็นไข้บ้างธรรมดา
ของคนเราก็
นั่นก็ขอให้ <coughs> เราได้
ไม่มีอะไร
คือให้เราได้พิจารณาเรื่องของความ
ที่จะเที่ยงแท้แน่นอนญาติโยมร่างกายของคนเราก็มี เจ็บป่วย
ไม่สบาย
เป็นไข้บ้างธรรมดา
ทุกที่เกิดมาก็ต้องเป็นอย่างนี้โยม เรา <coughs> หนีอะไรไม่ได้เราหนีอย่างอื่นพอก็พอหนีได้ญาติโยม แต่ถ้าหากว่า ในความ เจ็บ ความตาย ความป่วยความไข้อันนี้หนีไม่ได้ไม่มีใครหนีได้โยม ทุกคนก็ต้องประสบพบเจอกัน เพียงแต่ว่าคนเราเนี่ย จะ มีสติในการใช้ชีวิตอย่างไร โดยเฉพาะในเรื่องของความเจ็บป่วยนั้น มีอยู่ทุกคน
จะ
บางคนก็เป็นโรคโยม
มีสติ
โรคเบาหวานโรคมะเร็ง โรคตับโรคไตโรคสารพัดนานาจิปาถะโรค นั่นโรคภายนอกเนี่ย โรคกายนั้น เยียวยารักษาได้โยม มีหมอมีทันตแพทย์ไปหาหมอ หมอก็ รักษาให้ได้ แต่โรคที่รักษาไม่ได้นั้น ต้องรักษาด้วยตนเองก็คือโรคใจ ใจเนี่ยโยมถ้าหากว่าใจคนเราเป็นโรค
หมอมีทันตแพทย์ไปหาหมอ
ก็ป่วยได้
หมอก็ รักษาให้ได้
ป่วยอย่างไรโยม
แต่โรคที่รักษาไม่ได้นั้น ต้องรักษาด้วยตนเองก็คือโรคใจ
นั่นถ้าหากว่าคนเรามีโรค
ใจเนี่ยโยม ถ้าหากว่าใจคนเราเป็นโรค
ทุกคนนั้น ก็ขอให้ญาติโยมได้มีสตินั่นญาติโยม ขอให้ญาติโยมได้พิจารณาบ่อยๆญาติโยมต้องพิจารณาถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นว่า มันก็เป็นธรรมดา
นั่นญาติโยม
ญาติโยมหลายคนหลายท่านติดตามธรรมะ
ขอให้ญาติโยมได้
ฟังธรรมะฟังเทศน์จากครูบาอาจารย์ต่างๆ ก็ บางคนก็ไม่สามารถที่จะ ระงับได้ ระงับอะไรโยมไม่ใช่ระงับ กิเลสไม่ใช่ระงับความป่วยแต่ขอให้เรารู้เท่ารู้ทันว่า สังขารนั้น มันก็เป็นแบบนี้แหละ จะให้คงทนถาวรจะให้อยู่ไม่ป่วยไม่ไข้ก็เป็นไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายของคนเรานั้น ญาติโยมที่ดูขณะนี้ ตอนนี้ญาติโยมก็อายุมากแล้ว บางคนก็40 50บางคนก็30 20อะไรก็ว่ากันไป นั่นโรคภัยญาติโยม โรคภัยเนี่ย คือ มันก็มีหลายสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะกรรมเก่าสองเป็นเพราะ ร่างกายรับของที่แสลงโลกเข้าไปก็มีหลายอย่างโยมเป็นเพราะอดีตชาติเป็นเพราะ
คือ มันก็มีหลาย
กรรมมาแต่ปางก่อนก็มี นั่น โรคภัยเนี่ย ก็ขอให้ญาติโยมได้มีสตินะ คือตราบใดที่เราป่วยเราไข้ โยมอย่าไปกลัวหมดกลัวเปลือง ยังไงซะก็ขอให้ถึงหมอก่อนบางคนกลัวหมดกลัวเปลือง เอาชีวิตไปก่อนถ้าหากว่าหมอช่วยไม่ได้นั่น เราก็ ถ้าหากว่าหมอช่วยไม่ได้เราก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งอยู่ ตรงนี้ คือทุกคนเกิดมา ไม่มีอะไรที่จะถาวรเลยโยม โยมดูจิตของเราเหมือนกันหรือว่าดูความทุกข์ของเราตรงเนี้ย วันนี้บางทีวันนี้สบายนะ พอได้ออกไปซื้อออกไปตลาดในไปซื้อของไปซื้อกับข้าวให้ลูกให้หลาน เจอรถ ปาดหน้าหรือเจอคนเจอแม่ค้าทำช้าบ้าง อารมณ์เปลี่ยน ก็เพราะว่า อารมณ์ไม่เที่ยงนั่นเอง คือเปลี่ยนจาก ตอนเมื่อกี้ดีอยู่ พอเจอคนที่มาทำให้ไม่พอใจ ก็เกิดอารมณ์โกรธหรือว่าอารมณ์ของโทสะนั่นเอง ตรงนี้ถ้าว่าคนเรานั้น รู้เท่ารู้ทันความทุกข์ต่างๆแล้ว
ก็เพราะว่า อารมณ์ไม่เที่ยงนั่นเอง คือ
ความทุกข์ไม่เกิดนะโยมคือถามว่าเกิดได้ไหมเกิดได้
เปลี่ยน
แต่เรารู้ทันว่า แต่เรารู้เท่ารู้ทันว่า จะไม่ แสดงอารมณ์ก็มี คือคนเรานั้นถ้าว่า คนเรานั้นมีความโกรธกันทุกคน ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยโยมญาติหลายคนหลายท่านไปตลาด เจอแม่ค้าทำให้ไม่พอใจก็เปลี่ยนอารมณ์เมื่อกี้อารมณ์ดีอยู่ตอนก่อนออกจากบ้านพอไปถึงตลาดกลับมาหงุดหงิด พอกลับมาบ้านก็ โวยวายใส่ลูกใส่หลานนี่ก็มี นั่นตรงนี้ คือความไม่เที่ยงของจิตหรือความไม่เที่ยงของความโกรธ ความโกรธถ้าหากว่าเกิดขึ้นแก่ใครเกิดขึ้นแก่ผู้ใดแล้ว คนเราถ้าหากว่าตกเป็น ทาสของ กิเลสหรือตกเป็นทาสของความโลภนั่น ก็ไม่สามารถที่จะ มีชีวิตอยู่แบบ คนที่ ไม่มีสติ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดแล้วก็จะเกิดปัญหา ถ้าทุกคนดำเนินชีวิต ต่างคนต่างมีศีลธรรมเสมอกันแล้ว ก็จะไม่มีอะไรญาติโยม ที่บาดหมางใจกันเพราะว่าถ้าคนเราพิจารณา ว่าคนเราก็มีดีมีเสียบ้าง เป็นธรรมดาจะให้คนเรา พอใจทุกทั้งหมดเป็นไปไม่ได้หรอก ก็ต้องมีข้อเสียข้อดีต่างกันไป นั่นตรงนี้โยม
ว่าคนเราก็มีดีมีเสียบ้าง
ถ้าว่า คนเราน่ะ
เป็นธรรมดาจะให้คนเรา พอใจทุกทั้งหมดเป็นไปไม่ได้หรอก
ถ้าว่าคนเราพัฒนาจิตใจของตนเองได้จน
ก็ต้อง
สูงขึ้น
มีข้อเสีย
เราก็จะสบาย นั่นขอญาติโยมได้ พิจารณาบ่อยๆเห็นโทษในเรื่องของ ความไม่ดีงาม คือคนเรานั้นถ้าหากว่าจะไปรอให้คนอื่นทำถูกใจทั้งหมดเป็นไปไม่ได้โยม เหมือนคนบ้าเนี่ยโยม คนที่สติไม่ดีหรือคนที่ปัญญาไม่ดี เราจะไปบังคับเขาไม่ได้โยม ถามว่าทำไมบังคับไม่ได้ คือตรงนี้ เขาบางทีเนี่ย เขา ไม่อันนี้หรอกโยม เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไปก็มีหรือทำไปด้วยสมองไม่สั่งการบางทีอาจจะไม่พอใจเราไม่ถูกใจเรา เนี่ยตรงนี้เราจะไปเอาสาระกับคนที่ บ้าหรือคนที่ไม่เต็มไม่ได้ โยมต้อง พิจารณาเอา คือโยมต้องเห็นโทษ เห็นโทษว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละเราจะไปเอาสาระไม่ได้หรอกโยม นะตรงนี้ มันเป็นอย่างนี้แต่อยากให้ญาติโยมรู้ว่า รู้เท่ารู้ทัน ในเรื่องของจิตของผู้อื่น คือโยมคนเราถ้ามีความเครียดจัด ไม่บางทีเนี่ย ไม่สามารถที่จะระงับได้ก็มี นั่นความโกรธความโลภความหลงนั่นก็ อยากฝากญาติโยม ทุกท่านทุกท่านทุกท่านทุกคนไว้ว่า จงพิจารณาบ่อยๆญาติโยมหลายคนหลายท่านก็ฟังธรรมเป็นประจำ นั่นก็ต้องขออนุโมทนาด้วย นั่นวันนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะญาติโยมที่ ติดตามแฟนเพจสามเณรฉัตรมงคล ชำรัมย์นะก็ พรุ่งนี้วันพระวันธรรมสวนะ เราก็ทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์องค์เณรนะทุกคนก็สร้างสมงามความดีให้ ตนเองนี่แหละโยมมีโอกาสทำบุญโยมก็ทำมีโอกาสทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์องค์เณรเราก็ทำกันนั่นตรงนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็จะไปถ่ายทอดสดใน เฟซธรรมวันนิดอีกทีหนึ่งนะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอเจริญพร